พูดยังไงให้ผู้ชายยอมทำตามอะเหรอ ผมว่านะมันมีอยู่ประมาณ 2-3 คำเนี่ยแหละคำแรกเนี่ยก็คือคำชม ถ้าเกิดว่าคุณชมเขาเป็นเรื่องงานเรื่องความสำเร็จของเขาเนี่ยผู้ชายเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองฮะไอความภูมิใจนี่แหละมันจะทำให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำเพื่อคุณ สิ่งที่เขาทำมาเพื่ออยากจะแต่งงานกับคุณหรืออยากให้ครอบครัวของเรามีความสุขเนี่ยมันมีคุณค่า อันนี้แหละครับคำชมอย่างที่2นะครับก็คือคำให้กำลังใจครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมันเป็นเพศที่มันต้องออกไปล่าเนาะมันจะต้องออกไปหาเงิน มันจะต้องออกไปลุยเป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะทีนี้ถ้าเกิดวันนี้ที่เขาเหนื่อยเขาเจอปัญหา แล้วคุณสามารถที่จะให้กำลังใจเขาได้นะครับ support เขาได้ หรือว่าบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ วันนี้เธอเครียดแต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ มีอะไรก็คุยกับฉันได้นะ เดี๋ยวฉันช่วยคิดช่วยลองหาทางได้เนี่ยให้กำลังใจเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นแรงผลักดัน ผู้ชายมันเป็นเพศที่มันวิ่งไปข้างหน้า แต่คุณน่ะอยู่หลังเขาแต่คุณก็ผลักเขาอยู่เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่า every great success man stand behind great woman นะครับทุกความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของผู้ชายมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังเสมอครับนี่แหละครับจะทำให้เขาเนี่ยทั้งรักทั้งหลงคุณและจะยอมทำตามคุณอย่างแน่นอนครับ